One, two, three, four.
มาถึงนะครับคู่ที่ สิบสาม นะครับว่า คันไหนครับ จะไกลกว่ากันนะครับผมเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ขอโทษทีครับตกนะครับนี่ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับสี่เมตร อ่าหกเมตรสี่สิบนะครับ สี่สิบเจ็ดจุดห้านะครับรวมกับสี่เมตรไอ้หกเมตรสี่สิบ นะครับก็เป็นนะครับ หกเมตรแปดสิบเจ็ดจุด ห้าครับผม ถ้าคันนี้นะครับไกลกว่านะครับหกเมตรแปดสิบเจ็ดจุดห้า ก็ชนะนะครับหนึ่งศูนย์ ไม่ถึงนะครับอยู่ที่ห้าเมตรสิบเซนติเมตรนะครับ คันนี้นะครับชนะไปหนึ่งศูนย์นะครับครั้งที่สองครับของรถกระดาษคันนี้ ตกอีกแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้นะครับ พลาดอยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ที่เจ็ดเมตรนะครับนี่ ก็วัดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ วัดจากตรงนี้ได้เลยครับแต่ว่าอยู่ที่สามนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะมีนูนๆมานิดหนึ่งนะครับเจ็ดเมตรสามนั่นเองครับ ถ้าคันนี้นะครับ ไกลกว่านะครับเจ็ดเมตรสามนะครับก็ ตีเสมอครับหนึ่งหนึ่งถ้าไม่ถึงนะครับก็แพ้ไปนะครับ คันนี้นะครับเริ่มหนืดนะครับ ไม่ถึงนะครับแพ้ไปนะครับอยู่ที่สี่เมตรหกสิบสี่จุดห้าครับผม